สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้นะคะก็เป็นเมนูพื้นบ้านนะคะ ผัดพริกแกงถั่วฝักยาว นี่จ้า ถั่วฝักยาวล้างน้ำนะคะ แล้วก็นำมาหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้ แล้วก็มีหมูสับ มีพริกแกงเผ็ด แล้วก็ใบกะเพรา ไปเลยจ้า เราก็ไปผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป ผัดพริกแกงให้หอมนะคะ นี่กระทะร้อนพริกแกงใส่ลงไปนะคะ กระเด็นมากมายเลย ฉุนทั่วบ้านเลยจ้า ผัดให้หอมนะคะ พริกแกงหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่หมูที่เราสับไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วก็ผัดหมูให้สุก กลิ่นหอม กลิ่นฉุนปนกันมาเลยนะคะ นี่เลยจ้า ผัดหมูให้สุกนะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ เมนูง่ายๆ เมนูอร่อยๆค่ะ นี่ผัดหมูสุกแล้วนะคะ เราก็มาปรุงรสกันเลยนะคะ พริกแกงสีแดงน่ากินมากเลย สีสันน่าเผ็ด น่าอร่อยด้วยนะคะ วันนี้จะมีเสียงรถนะคะ วิ่งเข้าวิ่งออกบ้าน เสียงจะดังนิดนึง นี่เลยจ้า กลิ่นหอม อร่อยอร่อยนะคะ ใส่ถั่วลงไปเลยนะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ ใครชอบแบบสุกก็ผัดให้นิ่มหน่อยนะคะ สมพรก็จะชอบแบบไม่ต้องสุกเกินนะคะ สำหรับถั่วฝักยาวนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา ซีอิ๊วนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า ตามด้วยน้ำมันหอยนิดนึง ปรุงรสตามที่เราชอบนะคะ อร่อยอร่อยแบบบ้านๆ อร่อยแบบง่ายๆนะคะ ผัดพริกแกงถั่ว ใส่หมูสับจ้า ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะ ใครที่ไม่ชอบใส่น้ำตาลก็ไม่ต้องใส่ ผัดถั่วให้สุกนะคะ เมนูนี้นะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆเลยจ้า ถั่วเริ่มสุกนะคะ ไม่ต้องสุกเกิน ก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ เมนูผัดพริกแกงถั่วฝักยาว ตักใส่จานเลยจ้า นี่สีสันน่ากินมากเลย เมนูนี้นะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ไปค่ะ ไปทานด้วยกัน ผัดพริกแกงหรือแกงเผ็ดถั่วฝักยาวใส่หมูสับนะคะ อร่อยๆนะคะเพื่อนๆ นี่ พริกแกงสีสวยมากๆเลย แล้วก็น่ากินด้วยนะคะ วันนี้สมพรก็นำมาฝากเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะคะ อร่อยแบบบ้านๆจ้า แซ่บๆ ชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม ก็อย่าลืมติดตามเมนูหน้านะคะว่าจะเป็นอะไร พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ